โย สวัสดีครับ วันนี้เราลงวอร์นะครับ ใช่ ลงสงครามนั่นแหละ นะครับ เราก็ลงทีละ อย่างที่เห็นครับ 8 ตัว ตีกัน ตีตัวเรานี่แหละ หาตัวตัวเองไม่เจอ จะพยายาม เข้าตีก่อนครับ เข้าตีก่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวอลจบไวหรือเปล่านะครับ โอเค ประมาณเสียงไป เนี่ยนะ อ้าว หาเจอป่ะล่ะ หาตัวตัวเองเจอป่ะล่ะ หาไม่เจอเปล่า โอ้เจอแล้วเจอแล้ว โอเค นี่เลยครับ แมยูจินที่ผมบอกว่า มัน600,000แล้วเนี่ยครับ 1,200,000 2ตัวเห็นไหม ทวนกับแม่ 1,200,000 ตัวนี้ยังไม่1,200,000ครับ ตอนนี้เหรียญวอลมีอยู่ 7,500 7,500 ใช่ไหม 7,500 เหรียญจิงเจ้ามีอยู่ 1,000 กว่า นะครับ เหรียญนี้มีอยู่ 90 เดี๋ยวเราคำนวณอยู่ ตอนนี้มันอยู่ประมาณเกือบ 700,000 เกือบ 700,000 500 นี้ 500 500 เท่ากับ 20,000 นะ 25,000 20,000 เราตี 500 นี้ก็คือ 700,000 ทีนี้เราเหลือ 7,000 พันละ 50,000 พันละ 50,000 7,000 7,000 พันละ 50,000 ก็คือ 100,000 200,000 300,000 350,000 350,000 เลยครับ 350,000 มันก็อยู่ที่ประมาณ 350,000 ก็คืออยู่ที่1 ล้าน 1 ล้านกว่า ยังไม่ถึง เหรียญยังไม่ถึงครับ เป้าหมาย 1.2 ยังไม่ถึงเนาะ ก็ยังต้องรอเวลา ส่วนตัวดาบ เป้าหมาย 600,000 ใช่ไหม ตอนนี้มีอยู่ 300,000 ขาดอีก 300,000 ครับ มีอยู่ 8,000 น่าจะต้องแลกตัวดาบก่อนเพื่อให้ขึ้น 600,000 ก่อนนะครับ คืออย่างน้อยขั้นต่ำ 600,000 ยกตี้ นะครับ อันนี้คือวอลบอลครับ 15 เหรียญเนาะ ที่ผมเคยบอกไว้ ลงมาถึงเก็บบอลเฉยๆ เก็บคนก็ได้ถ้าเก็บได้ เก็บบอล บอลแดง ถ้าจัดการคนได้ก็จัดการคนนะครับ แต่ถ้าจัดการไม่ได้เราก็ไม่ต้องจัดการนะครับ ใช้ skill 1 skill แล้วก่อนเด้งนะ ไม่ใช่ ก่อนตุย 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 ชุด 120 ตัวละ 20M เองเหรอ เฮ้ย 60M เองเหรอ มัน drop ง่ายขนาดนั้นเลย สงสัยคนฟาร์มเยอะ อาชีพหลักด้วยนะ หมอทวนโนเนี่ย อาชีพยอดฮิต อ้าว อือ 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 คือทำยังไงก็ได้ให้เราใช้ skill ทุกๆ 1 นาทีนะครับ เพื่อไม่ให้หลุดเนี่ย เราอาจจะช่วยฝ่ายได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่าเราทำได้แค่สกัด เพราะว่าวิ่งผ่านบางทีเราก็ตุยแล้ว เจอพวกเซียน 6 เซียน 7 นะ คือ skill วงกว้างใช้ได้อยู่ damage มันแรง เราให้ใช้ skill อะ เพื่อไม่ให้ตัวหลุดพอ ถ้าดีต้องเก็บบอลแดงครับ เราจะได้เหรียญเยอะ อ้าว โดนบอลม่วง ก็มีโอกาสไง ผมก็นึกไว้แล้วแหละ ว่ามีโอกาสโดนบอลม่วงแน่เลย ให้ได้ใช้ skill โดนฝ่ายตรงข้าม ทำยังไงก็ได้ ตัวหมอจะได้เปรียบหน่อยครับ ยืนยิว ยืน buff ยืนอะไรเนี่ยว่าไป ปั๊บ วันนี้จบช้านะเนี่ย อุ้ย อุ้ย ตุยพร้อมกันหมด เอ้า <laughs> โธ่ชีวิต เขารับกดราคายังอะ เอ้า มันไม่ตีสักตัวหนึ่ง ไอ้ตัวพวกนั้นไม่มีชีวิตอยู่เหรอ หรือว่ายังไง เออ ทวน ไม่สนใจสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันบอกว่าตีปั้นแล้วเนาะ ธรรมะตีปั้นแล้วครับ ธรรมะตีปั้นแล้ว โอ้โห ตัวไหนตีเราวะ นี่ ทวน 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 โอเค จบแล้ว จบยัง ยังไม่จบ แต่เราเนี่ยจบแล้ว ตุย เนี่ย ธรรมะชนะ ฝ่ายชนะได้บัฟ 300 เปอร์ ฝ่ายแพ้ได้บัฟ 150 เปอร์ นี่ครับ ฝ่ายชนะ 300 เปอร์ 30 นาที โอเค ฝ่ายแพ้ก็ 150 เปอร์ 30 นาทีนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆ อันเพิ่งได้ 300 เหรียญเอง ต้องสะสม 2,000 ถ้าแลกน่าจะแลกตัวดาบก่อนนะครับ ตอนนี้ดาบมีกี่แสน ดาบมีจะ 400,000 กับ 8 อันนี้ก็มีอยู่100กว่า จิงเจ้ามีอยู่ 80 เองเหรอ 88 พอดีว่าเราแลกเล่นไปแล้วไง เดี๋ยวนะ 120 800,000 นะครับ 800,000 เราเอามือมาบาท 800,000 800,000 ต้องการ 300,000 นี่ เฮ้ย 8,000 พัน พันละ 50,000 800,000 ก็ เฮ้ยแปดพันละ50,000 8,000ก็เอานิ้ว 8,000 2 นิ้วก็คือ 100,000 ก็คือ 100,000 200,000 300,000 โอเค 600,000 ถึง 600,000 ถึง คิวต่อไปอาชีพดาบนะ คิวต่อไปจะสุ่มอาชีพดาบนะครับผม นะ แม่ ยังไม่ถึงง่ายว่ะ อาจจะลง อาจจะบวกในชิงเจ้าคุมตัวแม่ คุมตัวแม่มากกว่าดาบคาร์ด5นะฮะคุมตัวแม่ เพราะว่าเป้าหมายของเราคือยกตี้เว้ย 1.2 มันคือเป้าหมายที่แบบ น่าท้าทายนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้แค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe